เมื่อนี้คอยสีหลงน้องเดอ้อพี่น้องมาเบิ่งนึกันเนาะมาเบิ่งนํากันว่าสีได้หลายหรือได้น้อยตัว <c> ว <oughs> ่าคอยเซอร์ไว้ลายมือเลยเนะาะเซอร์ไว้หลายมือทวงซ้มือเลยแต่ว่าพยายามคู่มือก็ได้ยุ่งมือละโตสองตเนาะแต่ว่าเมื่อนี้สีไทยคิดวิดีโอเฮอร์เอฟซีพอยพี่น้องได้เบิ่งนึ่กันา่าบ้างหาอยู่หาก,กินแบบเลยเนาะ สวัสดีครับสบายดีเอฟซีมื่อถุคนนะเมื่อนี้ลงน้องเมนนื่อนี้เบิ้งกะหูนะ้เนาะว่ามีลมเพราะว่าผมปิวแวงแวงอย่างนะี้นะไปพี่น้องไปเบิ้งนลงกันเมื่อนี้ก็คือเริ่มการถ่ายคลิปของเฮานะขอให้พี่น้องก็ช่วยเบิ้งคลิปแล้วก็คอมเมนต์ให้เบาบางเนาะหว่าการหาอยู่หากินอยู่ประเทศไทยนี่นะเห็ดแบบเหลยอได้เนาะ,ะมีแต่ ทำน่าทำงานบอ่อการหาอยู่หากินแบบนี้ยังมีอยูบอ่บ่อหรือว่ามีแต่เห็ดงานเลยพี่น้องเอาเมื่อนี้เขากะสีลงน้องก็เด้อบันนี้เด้อม,มาอพอเพื่เอเลยแน่หูซึกว่าไม่ได้อาบน้ำมาหาบ่างเด้อสีฟ้าลงอาบน้ำพี่น้องเลยคพ่อแต่ไม่ได้อานบน้ำประมาณสี่ห้ามือเลยแหละนอนแต่กะสีลงอาบอยู่นี่แหละ <c ười> ขอเยเอเนาะถึงอ,อาบครู่มือแล้ว มันอากาศมัน,นหนาวพอพีเนาะเนาะการักษาสุขภาพนะเนาะน้ำในเพื่อแล้วมันกะไม่ค่อยเปิงไปเลยเดยอกยามแล้วดูน้ำนออี่นะไปย้ำมือกันสิได้บ่ะกันได้นี่ก็ถือว่าอ่มานมือน,นี่เนะาะการอาบน้ำก็มีสำคัญเลยถ้าว่าไม่มีผู้แซ่ผู้สาวนะเนาะสายนอนเดี่ยวก็ถือว่าน้ำในเพื่อแล้วก็ไม่ต้องอาบก็ได้ เนาะคั no. นว่ามีมุดมัด <laughs> ไปเขาจะไปายามม้นหันเนาะว่าเขาเสืออ้อมไปพูนสุดปุดนัวสิได้บปล,ล่าเลยหรือว่านั่นเลยได้เพราะว่าบ่าบางไม่ดีง่ายเนาะปกติบ่าบางเสือมือหนึ่งแต่บาบางจะง่ายเนาะอันนี้คือบ่าบางบไ่ไริยายนสองมือสองมือนี่เลยได้สองมือนี่แล้วติดมีติด ติดบอบอติดยันพลาดตกน้ำท้งโทรศัพท์ดิเนาะอมองมาบ้างกะติดเบิ่อไม้มาแล้วพี่เนาะโอ้โหโอเมก้าสมันคือมาเป็นอย่างนี้มันคือมามีจีลีอยู่แท้มีสซมออยู่แล้วพี่นนอะเอ้ย หัวเสือชองซ้ำมือเอาไปได้ง่ายนะใชายก็สักสีง่ายไปเสือจีเสือง่ายไปง่ายมาโอ้โหเจอแล้วเจอเอาเจออ,อ,อีปูนี่เจออีปูนะอึ๊บ มิโซะอะไรอยู่พี่นอ้องต่เก้าหันแถวนี้จะซื้อปลาคอเนอะาะเพราะมันเป็นน้ำตื้นนี่มันเป็นน้ำตื้นเนี่ยโมน,นี่นนนมนไม่ได้กลินะ่นเพืลอได้ลนโมนเป็นจังซีคือเป็นจังซี่พี่นอ้องเป็นมิโมะยังนม้มงโมนี่ มันเป็นสวอยสวอยเทสเอ๊ะ สมอลเลยลมแห้นิดนะพี่น้องลมแล้วพัดมาเดี๋ยวลงมายามกัน Ooh. ปลาเห็นป่ะปลาหนึ่งตัวเดียวเฮ้ยพี่น้องกับปูนะปูน,ะปนาตัวหนึ่งวัดแล้วสำเร็จแล้รควายพี่น้องเลยอันยามมองของ,ของมเลยอย่างปนิเนาะก็คือมองนี่แหละเสื้ออยู่ในน้องนี่เนาะ,น,ะน้องกะน้องเงน น้องอยู่ในเน <S 2> <S 2> <S 2> ืินนี่แหละเสื่ออยู่น้องอยู่ในเืินนี่ก็คือมันปลาเขาไม่ได้ปล่อยเนาะปานีนี้นะก็คือเขาไม่ได้ปล่อยปลาอาศัยปลาเก้าพพี่น้องก็และนี่แหละมันก็มีพอได้นเนาะโอ้พ่าบ้าบ้างคันไม่ได้มาหยามนาอเซานี่ก็ได้เซานี่ไม่ได้มาเลยนะพี่น้องก็คือบ้าบางเสื้อไว้แต่เมื่อวานเมื่อวานได้อยู่ปลาคอปลาคอตัวหนึ่งอยู่กับปลานิลซ้ำนี่แหละตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาปากอีกสองตัวรุดไปตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งไปหาอ่างน,น้ำนีบัดนี้พี่น้องกันนี่อางน้ำกันคได้อีกเด้อลงน้ำัดนี้น่เนาะอันนี่สายแต่ปลาเก้า 9, พี่น้องเอ้ยมันกันนี่ได้ไปเลยแล้วเนาะ,ะตัวใหญ่ขนาดเด้อนี่ก็ได้ได้ปลาก็ทำนี่เลยน้องเอ้ย ป่าตัวนึงกระปูตัวน,งน,นึงปีนี้ปีนี้จังปล่อยหาเงินได้ก่อนปีนี้ไม่ทันไม่มีเงินจะปล่อยปลาเพราะพี่น้องกระทงละกระทงละสี่สิบกระทงละกันเลยว่าสิบห้าพันสิบห้าพันกระตกอยูสาวห้าบาทเนาะกรทงละสาวห้าบาทพี่น้อง กะใสป่ปลาธรรมชาติแน่พวกปลาคอปลาหนีแหละเนาะกะถามว่ามันมีบ่กะส่วนน้อยเนาะพวกปลาคอปลาหนี่กัได้ปลาคอปลาดุกกะน,น้อยเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยเด้ใส่ปลาธรรมชาติม,มันก็หมดเป็นแล้วพี่น,นอ้องโอ้ยมื้อนี้บ่ได้ซ้ำเนาะของอยู่ของกินในปลากับกระปู๋นเนาะมืูอะไรมาดิวันนี้ก็เขาสึกว่าลมแหง้ง เย็นไลยเลยพี่น้องกลางดึกมานเนาะประมาณสองโมงนะสองโมงรู้สึกว่าอากาศเย็นอันนี้คือโซนโขเนาะโซนโขโซนพักนะพี่น้องเลยพักนี่ก็เริ่มแห้่เริ่มแห้งมาแล้วห่อนยามนี่นี่คือพักใหญ่ยังมีตายมดเนาะปลูกกับปลูกได้แต่เดินหกเดิน เดินหกนะเดินสิบสองเนาะเดินหนึ่งเดินสองมันก็เริ่มมดไปแล้วมะเขือมะเขือ,อยังพอได้กินอยูอ่อากาศกันเย็นเนาะไปหาอ้ำน้ำอ้ำหนแล้วบ้างอ้ำน้ำ,นำอ้ำหนก่อนอ้อหวตัวน,นี้เป็นเลน่นอนอง้องง้องอยู่ เดี่เพิ่งที่ฮอลเซอร์มันจะมีผู้ชะลงมาเหอะผู้เขียลงมาทางนัง่ก็คือไก,ก่งัวก็จะนอนอยู่ตารางเลยนะอ่ะประมาณนี้แล้วทุกคนาอาบน้ำก่อนบอลนี่อาบน้ำก่อนบอลนี่อันนี้จะเป็นบ่อนอาบน้ำเด้อพี่น้องขุดไม่ได้แหละเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่มีเงินซื้อท่อก็เลยปะไว้ฮั่นเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเลย วนนี้เนาะวันนี้เขาขุดไปละขุดไปกับเขาน้องลีกันั้นะลองลีเขาน้องร้อยนาอนี่แต่ว่ามันซิเจอร์ดลงมดเลยเนาะเลิกจีได้พี่นเนาะแต่ว่าเงินพันเมดก่อนเนาะก็เลยบอ่อได้สารต่อก็เลยปะไว้อีกอ่าสัปน,นี้แหละเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะคลิปหน้าวิดีโอหน้าพ่อกันใหม่นะก็คือขอบุญขอบุณที่รับสมะติดตามเมืองตลอดมาเนาะ อำนำันดัทำกลางสายลม